ไปขึ้นทางนู้นเหรอ
ต้องรอจังหวะนะ
ระวังพุ่มไม้นะ เสาด้วย
ช้าตีกล้องถ่ายไม่ทัน
นู่นเลยไปนู่นเลย
เปลี่ยนเฮ้ยลำนู้นเอาปลาเอาลำนู้นปลาเอาลำนี้ไว้ไม่ได้ป่ะได้ตังค์มาได้แก
อ่า
แค่แค่แค่เล่นในซิมฟังเสียงมา
นี่แสดงว่าจะไปเล่นดัดแปลงอะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับผมลองเล่นกับ
เรียกลูกค้าที่โรงสันหน่อย
มันไหมได้ชิมชิมน้ำมันไหมแต่ว่ามันนะมันเพราะว่ามันไม่ต้องเสี่ยงอะไรหล่นนะขึ้นใหม่เริ่มใหม่หล่นก็เริ่ม
ฝึก basic ได้เลย
ไม่เหมือนกับน้ำเยอะของทิ้งปั๊บปึ๊บแล้วก็ซ่อม
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าแบตเต็มหรือเปล่าอะมันกำลังมันไม่ค่อยมี
น่าจะรูมันไวเลย
เวทนี่ดีว่ะกินได้นานเลยเว้ยวนได้เลยรอบอ้าวโอ้โหง่ายท้องมาเนี่ยเมื่อกี้ต้องใจคิดว่าไม่ได้ละเฮ้ยได้ดังใจสร้าง จะเป็นกูกันหรือว่าไง
กันเลย
ตาไม่ไหวพอ
มันไวมันไวอันนี้จี๊ดเลยแหละ
ล่วงไม่พอ
เล่นช้าๆ
โอ้โหเหมือนมันจะลง แต่ยังไม่ลงตัดรอ
ลองดูก่อนว่าแบตจะได้นานสักเท่าไหร่
รอบมันทันไงเข้าใจไหม
ถ้ารอบไม่ทันก็ไม่ได้
ถ้ารอบไม่ทันก็ล่วง รอบมันทันไงมันพอเราเล่นได้ดังใจไง
โอ้โหพัดลมเป็ดมันแรงก็ได้นี่ถ้าเกิดเอาเชือกเกี่ยวเราดึงออกไปได้เลยเนี่ยไอ้ออฟว่าไง
น่าจะบินได้ปกติแล้วแหละเวลา
ไหลได้กินนะ
แค่เราให้เราคงไม่ไป
รัดให้หมดไปเลยอยากจะรู้
พี่โรถต้องเล่นอย่างนี้แล้วแกฮะ
มอเตอร์เท่าไหร่แปดพันห้าป่ะเนี่ย
มอเตอร์สองร้อยสองร้อยเควีใบใบยี่สิบ
มอเตอร์แปดพันห้า
มอเตอร์
หมดแล้ว
2,399 kV
เฮ้ย KV น้อยกว่าเราของผมสามพันสอง
เออ วัดแล้วเรือเท่าไหร่พันแปดโอ้ยยังอยู่เยอะยังไปได้ฮะ
มีแบบข้าวเหนียว
ได้ได้ได้
พี่กุ้งเมื่อยแล้ว
เอาเอาเอาไว้วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยววนอีกรอบอีกรอบ
โอ้ยผลประทับซะหน้าเลยกูตอบไม่ถูกเลย
โรบินสันโรบินสันชนแม่งตัวอาเลย
ตัวอาเหรอเฮ้ยถึงแล้วเว้ยโอ้
โอเค landing
ลงแล้ว
ไอ้รถที่ร้องนะไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ
เจ็ตบินผ่านไง
เฮ้ย อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร